วิธีทำสัญญาสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ท่านที่ผ่านการอนุมัติสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมผ่านแอป MyMo ให้รีบทำสัญญาผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ภายใน เจ็ด วัน ให้ท่านทำตามคลิปเพื่อทำสัญญาสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีทำสัญญาสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมผ่านแอปพลิเคชัน MyMo กดเมนูสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมเพื่อทำสัญญา คุณได้รับการอนุมัติสินเชื่อกรุณากดทำสัญญาภายใน เจ็ด วัน ให้กดถัดไปเพื่อทำสัญญา ให้ท่านอ่านรายละเอียดสินเชื่อเสร็จแล้วกดถัดไป ให้ท่านอ่านสัญญากู้ยืมเงินเพื่อการบริโภค เสร็จแล้วเลือกข้าพเจ้าได้อ่านและยอมรับในเงื่อนไขของสัญญา เสร็จแล้วกดยอมรับ ให้ท่านกรอกรหัสผ่านแอป MyMo จากนั้นกดถัดไป ให้ท่านกดปุ่มถัดไปเพื่อขอรับรหัส โอ ที พี ให้ท่านกรอกรหัส โอ ที พี ที่ได้รับทาง เอส เอ็ม เอส จากนั้นกดถัดไป ทำสัญญาสินเชื่อสำเร็จ ธนาคารจะเปิดบัญชีและโอนเงินกู้ไปยังบัญชีรับโอนภายใน สาม วันทำการ เมื่อบัญชีสินเชื่อเปิดแล้ว สามารถดูรายละเอียดบัญชีได้ โดยไปที่บัญชี บัญชีของฉัน บัญชีสินเชื่อ ให้ท่านกดปุ่มเสร็จสิ้น เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีทำสัญญาสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมผ่านแอปพลิเคชัน MyMo วิธีตรวจสอบเงินเข้าและบัญชีสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเงินกู้โอนเข้าบัญชีเงินฝาก ธนาคารจะส่งสัญญากู้ยืมเงินให้ลูกค้าทางอีเมลที่ลงทะเบียนกับ MyMo ข้อความตามที่ท่านได้แจ้งความประสงค์และทำสัญญาสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอม ผ่านโมบายแบงกิ้ง MyMo กับธนาคารออมสินนั้น ธนาคารขอจัดส่งสัญญาอิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบ พี ดี เอฟ ท่านสามารถเปิดดูรายละเอียดสัญญาได้ โดยให้ท่านคลิกที่ไฟล์แนบและใส่รหัส แปด หลักดังนี้ รหัสของท่านคือ ดี ดี เอ็ม เอ็ม วาย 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 ดี ดี คือวันที่วันเกิด สอง หลัก เอ็ม เอ็ม คือเดือนที่เกิด สอง หลัก วาย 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 คือปีพศที่เกิด สี่ หลัก ตัวอย่างเช่น ท่านเกิดวันที่ สอง มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ รหัสของท่านคือ ศูนย์ส อง ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า สาม สี่ วิธีดูบัญชีสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอม ที่หน้าแรกแอป MyMo เลือกเมนูบัญชี ที่แถบบัญชีของฉัน กดที่สินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมเพื่อดูรายละเอียดบัญชี จะเข้าสู่หน้ารายละเอียดบัญชีสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอม เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีตรวจสอบเงินเข้าและบัญชีสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ท่านที่ผ่านการอนุมัติสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ให้ท่านรีบทำสัญญาสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ให้แล้วเสร็จภายใน เจ็ด วัน สำหรับท่านที่ยังไม่ได้สมัครสินเชื่อ ท่านสามารถดูคลิปวิธีสมัครสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมผ่านแอปพลิเคชัน MyMo และคลิปวิธีแจ้งผลการพิจารณาสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้จากลิงก์ใต้คลิป ทั้งนี้สามารถสมัครสินเชื่อได้ตั้งแต่วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือครบวงเงินโครงการหรืออย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน วงเงินรวมโครงการจำนวนเงิน ห้าร้อย ล้านบาทต่อปี จำนวนเงินให้กู้ ให้กู้ตามความจำเป็นแต่ไม่เกินรายละ หนึ่งหมื่น บาท ระยะเวลาชำระคืนเงินกู้ ชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นงวดรายเดือน ระยะเวลาชำระคืนสูงสุดไม่เกิน หนึ่ง ปี สิบสอง งวด อัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ ศูนย์จุดหก ต่อเดือน เทียบเท่าอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกร้อยละ สิบสองจุดเก้าหก ต่อปี อัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้เท่ากับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดตามสัญญาบวกร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อเดือน หรือร้อยละ สาม ต่อปีของเงินต้นที่ถึงกำหนดชำระ สำหรับท่านที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ให้ท่านติดต่อ call center ธนาคารออมสิน โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า กด สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ